เผยความจริงอีกด้านครับเบื้องหลังดาร์วิน นูนเญซครับและแข้งอุรุกวัยขึ้นไปต่อยแฟนบอลนั้นโอ้โหครับความจริงอีกด้านนั้นดาร์วิน นูนเญซครับอาจจะส่อโดนแบนยาวหลังขึ้นไปสาวหมัดใส่แฟนบอลถึงอัฒจันทร์แต่เผยมีเบื้องหลังที่แท้จริงคือ กลุ่มกองเชียร์กลุ่มนั้นพยายามทำร้ายครอบครัวเรานักเตะจึงต้องพากันขึ้นไปปกป้องครอบครัวคนที่เขารักโอ้โหครับสำหรับครอบครัวใครๆใครก็รักครอบครัวของใครใครก็ห่วงครับไม่อยากให้ใครมาทำร้ายคนที่เรารักได้อย่างแน่นอนครับสำหรับดาร์วิน นูนเญซโอ้โหครับรามาตอนนี้ข่าวนี้กำลังมาแรงที่สุดครับตอนนี้โอ้เราไปดูรายละเอียดของข่าวครับว่าเรื่องราวมันเป็นมากันยังไงครับเผยความจริงอีกด้านครับเหตุการณ์สุดฉาวเกมฟุตบอลโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ ครับรอบรองชนะเลิศคู่ระหว่างโคลอมเบียกับอุรุกวัยครับที่สนามแบงก์ออฟอเมริกาโอ้โหครับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานี้หลังจากที่ดาร์วิน นูนเญซครับกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยครับและเพื่อนร่วมทีมก่อเหตุทะเลาะวิวาทกับแฟนบอลโคลอมเบียครับบนอัฒจันทร์หลังจบเกมครับโคลอมเบียชนะอุรุกวัยหนึ่งประตูต่อศูนย์ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับอาร์เจนตินาในวันอาทิตย์ครับ ภาพทางโทรทัศน์เผยให้เห็นครับว่ากองหน้าลิเวอร์พูลครับพุ่งฝ่าวงล้อมเข้าไปปล่อยหมัดใส่กองเชียร์ชาวโคลอมเบีย และแลกหมัดกันอย่างดุเดือดหลังกระโดดขึ้นไปบนที่นั่งผู้ชมและนอกจากนั้นครับยังมีนักเตะอุรุกวัยอีกหลายคนครับตามขึ้นไปบนอัฒจันทร์และมีเรื่องชกต่อยกับแฟนบอลจนกลายเป็นข่าวฉาวไปทั่วโลกแต่อย่างไรก็ตามครับสาเหตุที่แท้จริงของเหตุการณ์นั้นตามรายงานข่าวระบุว่ามีกองเชียร์ชาวโคลอมเบียกลุ่มหนึ่งครับเมาและอาละวาดพยายามเข้าไปทำร้ายและขว้างปาสิ่งของใส่ครอบครัวของนักเตะอุรุกวัยที่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ทำให้บรรดาแข้งอุรุกวัยต้องรีบขึ้นไปปกป้องครอบครัวของเขาจนมีเรื่องกับแฟนบอลในที่สุดครับทางด้านโคเซ่มาเรียกิมิเนสครับกองหลังอุรุกวัยกล่าวว่านี่คือหายนะครอบครัวของเราอยู่ในอันตรายเราต้องขึ้นไปบนอัฒจันทร์เพื่อ พาคนที่รักพร้อมทารกออกไป มันไม่มีตำรวจเลยสักคนเดียวผมหวังว่าผู้จัดการจะควรระมัดระวังมากกว่านี้ทุกเกมมันเกิดขึ้นเพราะคนที่ไม่รู้จักวิธีรับมือหลังการดื่มมันเข้าไปจากนั้นครับการต่อสู้ดำเนินไปหลายนาทีครับจนกระทั่งตำรวจเข้ามาระงับเหตุไว้ได้ในขณะที่มีแฟนบอลอุรุกวัยครับประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย คนยังคงอยู่ในสนามกว่า ยี่สิบ นาทีครับหลังจากที่แฟนบอลคนอื่นๆออกไปแล้วคาดว่าเตรียมมีการลงมือสืบสวนที่มาที่ไปของเหตุการณ์ครั้งนี้และน่าจะมีบทลงโทษตามมาอีกไม่น้อยทั้งผู้ก่อเหตุแฟนบอลโคลอมเบียและนักเตะอุรุกวัยที่พากันขึ้นไป หาผู้ชม ซึ่งอาจจะโดนลงโทษแบนคนละหลายเกมเลยทีเดียวครับสำหรับเหตุการณ์นี้โอ้โหครับ ไม่ว่าใครครับก็เป็นห่วงครอบครัวไม่ว่าใครก็ต้องปกป้องครอบครัวครับเพราะว่าคนที่ดื่มเข้าไปนั้นมันไม่รู้จักระงับยับยั้งชั่งใจ ดื่มแล้วรักษาคุณภาพรักษาสติสัมปชัญญะตัวเองไม่ได้ก็ไม่ต้องดื่มครับและเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ครับคอมเมนต์และเข้ามาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ